มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิ
มาดูรีวิ
ว
ว
วันนี้กุ๊กไก่จะกลับมารีวิวแนะนำ
ซีรีส์จีนค่ะทุกคนชื่อเรื่องวังเดียวดาย
หรือว่า Held in the lonely castle นะคะ มีทั้งหมด 69 ตอนดูกันยาวนำใจกันไปเลย
แล้วก็ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่ามันเดียวดายสมชื่อมากๆสายสุขนิยมหนีไป
สายสุขนิยมหนี
นี่คือไม่ได้นัดกันนะเนี่ยพูดได้พร้อมกันมาก
เรื่องนี้นะคะทำมาจากหนังสือ 3 เล่มจบของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์บุ๊กส์นะ มันเล่าเรื่องราวของขันทีที่ชื่อว่าเหลียงไหวจีตั้งแต่เข้าวังมาตั้งแต่เด็ก จนได้มาทำงานเป็นขันทีฝ่ายหน้า แล้วก็มาเป็นขันทีประจำตัวขององค์หญิงฮุยโหร ก็เลยกลายเป็นความรักต้องห้ามที่จบแบบ sad ending มากๆ คือหนังสือเล่มสุดท้ายเนี่ยโทนเรื่องหม่นหมองเรียกน้ำตาสุดๆ ทุกคำพูดของตัวละครเนี่ยมันละเมียดละไมอ่านแล้วกระแทกใจมีความลึกซึ้งทุกตัวละครเนี่ยเขาก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง มีด้านดีด้านร้าย มีความเห็นแก่ตัวอยู่ในใจ คือมีความเป็นคนจริงๆที่มีสีเทาๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองตับไตไส้พุงแข็งแรง ขอเชิญอ่านเรื่องนี้ค่ะ เรียกว่าร้องไห้จนเสียจริต ร้องไห้จนจิตตกกันเลยทีเดียว แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยเขากลับเรื่องนิดนึง คือในหนังสือเนี่ยตัวเอกคือขันทีใช่ไหม ในซีรีส์เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของจักรพรรดิเจ้าเจิน ซึ่งแสดงโดยหวังข่ายเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซ่งเหนือนะ ซึ่งปกครองประเทศอย่างยุติธรรม แล้วก็จัดการความขัดแย้งได้อย่างเฉียบขาด แต่ว่าทุกคนถึงแม้ว่าบ้านเมืองจะดูสงบสุข แต่ว่าเรื่องภายในเรื่องวังหลังกลับเป็นเหมือนมีคลื่นใต้น้ำฮ่องเต้เนี่ยจริงๆมีฮองเฮาอยู่ในใจนะ แต่ก็ไม่กล้ายอมรับใจตัวเอง ไปให้ความสนใจนางรำที่ก็เหมือนจะไม่แคร์อะไรเลย ฮองเฮาก็เลยเดียวดายอย่างแท้จริง
เดียวดายอาดูลสิ้นสูญแล้วทุกๆสิ่ง <laughs>
แล้วพอฮ่องเต้รู้ว่าไทเฮาผู้ที่เลี้ยงดูให้ตัวเองเติบโตมาเนี่ยไม่ใช่แม่ที่แท้จริง แต่กลับเป็นนางในที่รับใช้ไทเฮาตระกูลหลี่ ก็เลยยกพระธิดาฮุยโหรให้สมรสกับหลี่เว่ยลูกหลานตระกูลหลี่เพื่อตอบแทนบุญคุณ แต่ว่าองค์หญิงฮุยโหรมีใจให้กับหวายจีก็คือขันทีผู้ที่คอยรับใช้อยู่ข้างกายองค์หญิงมาตั้งแต่เล็กจนโต แล้วนางก็เลือกฝืนประเพณีและกฎราชสำนักเพื่อปกป้องความรัก ก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมความรักที่ทั้งคู่แม้ไม่ตายแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เดียวดายไหมล่ะทุกคน
เรียกว่าเศร้ามากนะตอนจบแต่ว่าความรักแล้วก็เรื่องราวการเมืองเนี่ยมันก็น่าสนุกน่าสนใจมากๆนะ ที่สำคัญเรื่องนี้เป็นผลงานของค่าย Daylight นะทุกคนที่ทำเรื่องหมิงหลัน เรียกว่าภาพสวยเสื้อผ้าหน้าผมสวยงามเนียนตาละมุนไปหมด ไว้ใจทีมงานนี้ได้นะคะ เพราะว่าหมิงหลันเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในราชวงศ์ใกล้ๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยงานภาพเนี่ยรับประกันความสวยงามแน่นอน
ใครที่คิดว่าตับไตตัวเองยังแข็งแรงอยู่นะคะ
แล้วก็ต้องการซีรีส์นิยายดราม่าดึงดูดความรักความสนใจ หรือว่าอยากร้องไห้ขอเชิญค่ะ
วังเดียวดายอาจจะเป็นคำตอบสำหรับคุณนะคะ
ค่ะเอาไปดูกันนะ